ตอ
ตออีต
อีตี พูดีดังๆหน่อยค่ะ
ตออีตี
ผอ
ผออีผี
สอ
สออีสี
ดอ
ดออีดี
หอวอ อี
อี
หอวออีหวี
หอวออีหวี
หอมออี หมี
หมี
พูดเองสิ หอมออี
หมี ชิ้นเข่นคอน
ขออนอขอน
ขอนคันค้อนคานโคตเคสภาพ
ชำ ช้ำ ชิง ชิม ชีวี ชื้น ชู เช่า
ความเขา ความเป็นอยู่ คว่ำ คอน คอนโดมิเนียม คอมพิวเตอร์ คัน คับ คับขัน ค้าง คาถา คานหาบ
กระทิง กระแทก กระเปาะ กระเพื่อม กระสวย กราบเรือ กริ้ว กรุงเทพ กฤษณา กล
กสิกิจ กองคูณ กอบ กอสวะ กะพริบ กะรุ่งกะริ่ง กะเหรี่ยง กะโหลก กังวล กังหัน
เป็นงานประพันธ์ประเภทหนึ่งของไทย มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เท่าที่ปรากฏหลักฐานในปัจจุบัน นิราศเรื่องแรกของไทย ได้แก่ โคลงนิราศหริปุสุภาชัย ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื้อหาของนิราศส่วนใหญ่มักเป็นการพร่ำพวดของวิถีนางผู้เป็นที่รัก เนื่อง
สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่ในยุคแรกของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายหลัก คือ กลุ่มผู้นำทางสังคม ได้แก่ พระมหากษัตริย์ นักปกครอง และนักคิดปัญญาชน เฉพาะกลุ่มคนเหล่านี้ถือเป็นศูนย์กลางความเชื่อและความหวังของ
ทักษะการสื่อสารของมนุษย์ ประกอบไปด้วย การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน การฟังและการอ่าน เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ในการสื่อสารเพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การฟังเป็นทักษะซึ่งอาจมีข้อจำกัดเรื่องเวลา สถานที่ และความคงทนของสาร ส่วนการอ่านเป็นทักษะที่สำคัญในการแสวงหาความรู้ ทั้งนี้ด้วยสื่อที่ใช้สำหรับการอ่านมีความคงทนมากกว่า ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่